ร่วมเติมความคิดใกล้ชิดเศรษฐกิจการเงินโดย กลุ่มบริษัทกัฟ กูเม่แอนด์กุยซีน
กลับเข้ามานะครับสู่ช่วงสุดท้ายของ Money Daily ในเช้าวันนี้ล่าสุดนะครับสำหรับตัวของตลาดหุ้นไทยเช้าวันนี้เปิดมาเรียบร้อยแล้ว ย่อตัวลงมาเล็กน้อยนะครับล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหกจุดแปดแปด จุดติดลบไป ศูนย์จุดหนึ่งสาม จุดนะครับ กลุ่มท่องเที่ยวยังคงถ่วงบรรยากาศการลงทุนในเช้าวันนี้นะครับแต่ก็ได้ แรงหนุนเข้ามานะครับจากการคาดหวังในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับจากโครงการ Fast Track ที่จะมีออกมาในวิเคราะห์จะประเมินอย่างไรนะครับตรวจสอบกลยุทธ์เช้านี้กับคุณจิตราอมรธรรมรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสครับสวัสดีครับคุณจิตราครับ
สวัสดีค่ะคุณแชร์คะ
ประเมินกลยุทธ์การลงทุนเช้าวันนี้ยังไงดีครับ
พอเอาผลบวกกับผลลบที่คุณแชร์เรียนไปเมื่อสักครู่นะคะ
ครับผม
net net ออกมาแล้วน่าจะเป็นบวกอ่อนๆกับอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าบ้านเราเนี่ยติดลบกันมาห้าวันหกวันติดต่อกันแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ครับ ครับ
น่าจะอย่างน้อยมีการ rebound บ้างแต่ rebound ในที่นี้ก็ยังไม่ได้เป็นอะไรที่จะเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจนคือยังมองกรอบในระยะสั้นว่าเป็นแนวโน้มขาลงก็เป็น rebound ของการ
อืม
rebound ในกรอบขาลงอะค่ะ
ครับผม
ส่วนวันนี้เนี่ยการ rebound ต่อเราก็มองอยู่แค่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเป็นแนวต้านนะคะ
ครับ
ส่วนแนวรับก็จะเป็น low เดิมก็คือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ แล้วก็ถ้ามองในระยะกลางถัดไปสำคัญคืออย่าให้หลุด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ก็แล้วกัน
อืม
ถ้าหลุดเนี่ยมันก็จะไปเจอกันที่ หนึ่งพันสามร้อย ต้นๆเลยนะคะ
ครับผม
แต่คิดว่าในเดือนนี้กรอบการแกว่งตัวก็คงจะค่อนข้างแคบอะค่ะ ข่าวคือต่างชาติเนี่ยก็ตอนนี้ก็เริ่มเตรียมหยุดยาวกันไปแล้ว
ครับ
นะส่วนบ้านเราเองเนี่ยปีนี้เห็นได้ชัดเลยว่า แอล ที เอฟ กับ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยน้อยกว่าทุกๆปีนะคะ เอาเอาแค่ในบริษัทเราเองเนี่ยจำนวนคนที่ซื้อ
อืม
แอล ที เอฟ กับ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยค่ะจนถึงวันนี้น้อยมากสำหรับเดือนสิบสองของทุกๆปี
ครับ
เข้าใจว่าส่วนหนึ่งเนี่ยน่าจะไปกระจุกซื้อกันเยอะตอนที่เซ็ตเนี่ยลงไป หนึ่งพันสามร้อย ค่ะประมาณสัก
ครับผม
ปลายเดือนสิงหาไปแล้วนะคะเม็ดเงินในเดือนสิบสองเนี่ยอาจจะค่อนข้างน้อย
อืม ครับ
ส่วนข่าวเฉพาะวันนี้ค่ะก็ต้องเรียนว่าการเรื่องของ เอฟ เอ เอ ของสหรัฐนะคะ ถ้าจะพูดถึงในแง่ของหุ้นหรือผลประกอบการของหุ้นแล้วเนี่ยไม่มีผลกระทบเลย เพราะว่า
อืม
พวก low cost เนี่ยเขาบินกันไม่เกินห้าชั่วโมงหกชั่วโมงนี่ไม่
ไปไม่ถึงอเมริกาอยู่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ไปอยู่แล้ว
ครับ
ส่วนการบินไทยเองเนี่ยสองเดือนที่แล้วก็เพิ่งยกเลิกเส้นทางสุดท้ายคือไป แอล เอ
ครับ
ไปแล้ว แต่ไม่ได้ยกเลิกเพราะได้ยินคือจะได้ยินข่าวนี้หรืออะไรนะคะ แต่ว่าเป็นเพราะว่าเส้นทางไกลๆมันทำแล้วกำไรยากใช่ค่ะ
ขาดทุน อืมครับผม
ก็ยกเลิกกันไป เท่ากับว่าทุกวันนี้ไม่มีสายการบินของไทยที่บินตรงไปอเมริกาเลย ต้องไปต่อเครื่องเอานะ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีผลกระทบ
อืม
แต่ว่าหุ้นที่ลงเนี่ยเป็นด้วยภาพลักษณ์ด้วย sentiment ส่วนเอ
ครับผม
โอ ที ก็ไม่มีผลกระทบอะค่ะ แต่คนอาจจะมองไปอีกระยะถัดไปคือวันที่สิบที่จะเป็นของ เอซ่า ของทางฝั่งยุโรป
ครับ
อันนั้นเนี่ยการบินไทยก็มีมี market share ในยุโรปพอสมควรทีเดียว คือมีเส้นทางที่บินตรงไปยุโรปค่อนข้างเยอะ
อืม ครับผม
อันนั้นก็จะเป็นข้อจำกัดสำหรับหุ้นของการบินไทย ส่วน low cost ไม่เกี่ยวกัน เอ โอ ที ก็ไม่เกี่ยวกัน
อืมครับผม
ส่วนกลุ่มรับเหมาเนี่ย เอ่อนับตั้งแต่มีการประมูลเอ่อตอนปลายเดือนพฤศจิกาเส้นฉะเชิงเทราแก่งคอยนั้นประมูลไปแล้วราคาก็
ครับ
sell on fact มาแล้วตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะ ตอนนี้ก็น่าจะมีข่าวดีคือเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วอย่างน้อยที่สุดเนี่ยครม.เมื่อวานอนุมัติมาแล้วเราเริ่มเห็นกรอบอะไรคร่าวๆที่ในปีหน้าทุกคนบอกเศรษฐกิจจะต้องโตด้วยการลงทุน ตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้วล่ะค่ะว่าภาครัฐก็เอาจริงเอาจังจริงๆนะมี fast track มีอะไรก็เริ่มค่อยๆมีอะไรออกมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นหุ้นกลุ่มรับเหมาหรือวัสดุก่อสร้างเนี่ยค่ะก็น่าจะค่อยๆปรับตัวได้ดีขึ้นคือเริ่มมีความหวังละ
ครับ
แล้วก็ถ้ามีเราเห็นการประมูลชัดเจนจริงๆเดี๋ยวกลุ่มแบงก์จะค่อยๆมาแต่ตอนนี้ยังไม่ใช่นะคะ
อืม ครับผม
แต่ถ้าเฉพาะระยะสั้นๆเนี่ยค่ะอย่างเรื่องของการ rebound ในกรอบขาลงอย่างที่เราเรียนนะคะก็จะต้องเลือกหุ้นที่แบบว่าเขาลงมาแล้วแล้วลงแรงแล้วก็หวังคาดหวังแค่การ rebound หรือว่า
อืม
จะมีข่าวในระยะใกล้ๆนี้อย่างเช่นกลุ่มก่อสร้างเนี่ยแหละค่ะ
อือฮึ
วันที่แปดเนี่ยก็จะมีการประมูลเส้นจิระขอนแก่นละ
ครับ ครับ
ราคาหุ้นก็ผ่านการพักฐานมาละ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นกลุ่มก่อสร้างในระยะสั้นๆก็ถือว่าน่าสนใจค่ะ
เราแนะนำตัวไหนครับ กลุ่มก่อสร้าง
เอ่อจริงๆเวลามีข่าวก็เล่นได้ทุกตัวสำหรับสำหรับข่าวนะคะแล้วพอประกาศประมูลมาปุ๊บ
ครับ ครับ
sell on fact หมดเลย
อืม
แต่ว่าถ้าตัวที่เราชอบจริงๆสำหรับพื้นฐานแล้วถือได้ยาวเนี่ยจะชอบ ซี เค
ครับ
เนื่องจากว่า ซี เค นอกจากมีในงานรับเหมาก่อสร้างเขาก็จะมีโรงไฟฟ้ามีทางด่วนมีทางแต่มีใต้ดินอะไรอย่างที่เราทราบมีการกระจายความเสี่ยงแล้วก็วันที่แปดนะคะวันอังคารหน้ารอลุ้นนะคะรอลุ้นนอกจากในเรื่องของสีส้มรถไฟฟ้าสายสีส้มที่คิดว่าน่าจะเข้าครม.วันอังคารหน้าแล้วเนี่ยก็จะมีการปรับโครงสร้างลูกก็คือ
ครับผม ครับ
บี อี ซี แอล กับ บี เอ็ม ซี แอลที่รอลุ้นว่าครม.จะให้ความเห็นชอบอนุมัติแล้วก็จะดำเนินการต่อได้
อืม ครับ
กำไรของ ซี เค ก็จะกระโดดขึ้นมาเลยทีเดียวในทางบัญชีอะค่ะพอรวมกันแล้วเนี่ยคนที่ได้ประโยชน์อันดับแรกเลยเนี่ยจะเป็น ซี เค ก็เลยในบรรดากลุ่มรับเหมาทั้งหมดก็จะชอบ
ครับผม
ซี เค ที่สุดอะค่ะ
ได้ครับ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ คุณจิตราครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นั่นคือกลยุทธ์การลงทุนจาก Financial Cyrus นะครับ แนวรับรอบนี้นะครับ ลึกๆเลยมองเอาไว้แถวๆ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุดนะครับ ส่วนกรอบของการ rebound วันนี้ยังให้จำกัดนะครับ ก็ประเมินเอาไว้แค่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ จุดเป็นแนวต้านแรกก่อนนะครับ ก็ยังมีปัจจัยลบเข้ามากดดันอยู่นะครับ ในขณะที่ปัจจัยบวกเรื่องของกลุ่มก่อสร้างนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสนะครับในการเข้าไปซื้อเก็งกำไรเพื่อลุ้นรับข่าวดีเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ ตัวแนะนำเป็นตัวของ ซี เค ขณะที่หุ้นแนะนำของรายการเช้าวันนี้ครับเป็นตัวของ ที ที ซี แอล นะครับหรือว่า โตโยไทย คอร์ปอเรชั่น นั่นเองนะครับ โดยโตโยไทยเนี่ยเขาบอกว่าล่าสุดมีงานในมือซึ่งถือว่าสูงสุดเป็นประวัติการถึง สี่หมื่น ล้านบาททีเดียวครับ รับรู้รายได้ไปอีก สาม ปีข้างหน้า แล้วก็มีโอกาสที่จะชนะงานประมูลเพิ่มขึ้นมาอีกครับกำไรถือว่าโตโดดเด่นตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปครับ รับรายได้จากโรงไฟฟ้าถ่านหินคาดการกำไรในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โตถึง หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ปี หกสิบ ต่อปี หกสิบสอง เนี่ยประเมินการเติบโตเฉลี่ย ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ รับงานในมือที่สูงแล้วก็รายได้จากการก่อสร้างที่เพิ่มขึ้นทิสโก้ให้ราคา สามสิบสี่ บาทนะครับ ดี บี เอส Vickers ให้ สามสิบสอง บาท พัฒนสินให้ ยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ โอ้ ราคา upside สูงๆ ทั้งนั้นเลย ราคาล่าสุดเช้าวันนี้ครับ บวก สามสิบ สตางค์ที่ สิบหก บาท แปดสิบ สตางค์ครับ SET Index ล่าสุด rebound ได้แล้วนะครับ หลังจากการเปิดติดลบไปนะครับ ล่าสุดพลิกกลับมาบวกไป สองจุดสี่เจ็ด จุดครับ วินาทีปัจจุบัน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้าจุดสี่แปด จุด กลุ่มที่นำตลาดขึ้นมาเช้าวันนี้เป็นการ rebound ของกลุ่มพลังงานครับ เห็นว่ามีแรงขายออกมาแรงๆ สอง วัน โดยเฉพาะหุ้นของปตท.สผ.ล่าสุดเช้าวันนี้ได้เห็นแสงสีเขียวแล้วนะครับ บวกขึ้นมา หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ หรือว่า เจ็ดสิบห้า สตางค์ครับ rebound กลับมาอยู่ที่ หกสิบสาม บาทนะครับ เช่นเดียวกับกลุ่มสื่อสารที่เช้านี้ได้เห็นการ rebound นะครับของ Advance แล้วก็ InTouch เช่นกันนะครับ แล้วก็รวมไปถึง ดี แท็ก ที่เมื่อวานนี้ปรับตัวลงมาแรงด้วยนะครับ ก็จับตากลยุทธ์การลงทุนกันครับ แนวต้านแรก หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ จะขึ้นไปยืนเอาไว้ได้สำเร็จหรือไม่ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของ Money Daily ในเช้าวันนี้ ผมพิชยุทธจงใจพิพัฒน์และทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ